ฟึบมาคนแรกก่อนเลย
มีถ้ารัฐถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลจะมีวิธีจัดการกับครูที่บูลลี่หรือว่าทำร้ายนักนักเรียนยังไง
โอ้
ครูที่บูลลี่นักเรียน
อ่ะครูที่บูลลี่นักเรียนข้อที่หนึ่ง
very good ใครอีกท่านหนึ่ง
เราเราเอาหลังๆบ้างไม่งั้น ไม่งั้นเราได้แต่หน้าเวทีเอาคนหลังๆบ้าง
นะ
จะมีวิธีการให้ครูได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็มีความเจริญของเรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนี้แบบไหนคะ ขอบคุณค่ะ
อันดับแรกคือเรื่องบูลลี่
ผมไปเรื่อง นักเรียนกับคุณครูก่อนก็ได้ครับ
อ่าเป็นนักเรียนก่อน
เอาเรื่องนักเรียนนะครับ
โอเค
โอเคครับ เมื่อกี้อยู่ไหนนะครับ
นี่นี่นี่ทางนี้
ครับสวัสดีครับเเราตั้งเป้านะครับว่าต้องการจะให้โรงเรียนนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัย และก็ไร้อำนาจนิยมนะครับจริงเรามองถึงความปลอดภัยสามมิติ ปลอดภัยทางร่างกาย ปลอดภัยทางจิตใจ และก็ปลอดภัยจากอำนาจนิยมด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับภายใน หนึ่งร้อย วันแรกถ้าเราได้เป็นรัฐบาลนะครับและดูแลเรื่องการศึกษา อย่างที่หนึ่งคือเราจะออกข้อกำหนดออกมาว่ากฎระเบียบโรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศจะต้องไม่ขัดหลักสิทธิมนุษยชนและสิทธินักเรียนครับไม่ใช่เป็นการปล่อยว่าให้แต่โรงเรียนไปออกแบบกฎระเบียบกันเองจะละเมิดสิทธิหรือไม่กระทรวงศึกษาไม่สนใจไม่ใช่แบบนั้น กระทรวงศึกษาต้องมีบทบาทเชิงรุกในการกำหนดว่ากฎระเบียบของทุกโรงเรียนทุกแห่งในประเทศไทยนั้นต้องไม่ขัดหลักสิทธินักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังคับทรงผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังคับให้เด็กต้องบริจาคหรือว่าต้องซื้อของอะไรที่เป็นเป็นการขัดขัดขัดสิทธินักเรียนนะครับซึ่งแน่นอนรวมถึงความปลอดภัยทางร่างกายของนักเรียนด้วยนี่คือข้อที่หนึ่งซึ่งเราเชื่อว่าจะแก้ปัญหานะครับได้ได้ระดับหนึ่งแต่อย่างที่สองคือถึงแม้ กฎระเบียบดีแล้วแต่มีคุณครูที่มาละเมิดสิทธินักเรียนนะครับเราจะออกข้อกำหนดว่าจะต้องมีการพักใบประกอบวิชาชีพคุณครูคนนั้นนะไม่ใช่แก้ปัญหาคุณครูที่มาละเมิดสิทธินักเรียนโดยการย้ายคุณครูจากแห่งหนึ่งย้ายความไม่ปลอดภัยของนักเรียนจากแห่งหนึ่งไปสู่ความไม่ปลอดภัยอีกแห่งหนึ่งนะครับส่วนอย่างที่สามครับเราจะจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่าผู้ตรวจการสิทธินักเรียนหรือว่า School Ombudsman ความจริงหลักการคล้ายๆกับที่เราเสนอของกองทัพที่ต้องมีผู้ตรวจการที่เป็นอิสระจากกองทัพมารับเรื่องร้องเรียนในการละเมิดสิทธิทหารในค่ายทหารแต่นี่เป็น หน่วยงานที่เป็นอิสระจากกระทรวงศึกษาอาจจะขึ้นตรงนายกนะครับที่มารับผิดชอบในการรับเรื่องร้องเรียนในการละเมิดสิทธินักเรียนและก็และก็ดำเนินการสืบสวนสืบสืบสวนสอบสวนนะครับสามอย่างเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องอำนาจนิยมครับ ส่วนเรื่องคุณครูนะครับเรื่องคุณครูนะครับผมอาจจะแบ่งเป็นเป็นสามสี่อย่างหลักๆอย่างที่หนึ่งครับตั้งใจว่าจะลดภาระงานครูที่ไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียนนะครับอันนี้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการเอาครูไปนอนเวรการลดงานธุรการต่างๆนะครับอะไรที่ตัดออกได้ตัดออกอะไรที่งานธุรการที่ตัดออกไม่ได้ก็ต้องจ้างพนักงานธุรการ อย่างที่สองนะครับคือเราจะรื้อการประเมินคุณครูนะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าการประเมินคุณครูมันมีองค์ประกอบบางอย่างที่ทำให้ครูต้องเสียเวลาหรือว่าดึงเวลาคุณครูออกจากผู้เรียนเราจะตัดตรงนั้นออกนะครับและเราจะให้การประเมินของคุณครูเนี่ยยึดกับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเป็นหลักนะครับรวมถึงการเปิดช่องให้นักเรียนนั้นสามารถประเมินคุณครูได้ด้วยเช่นกันนะครับเราเรียกว่าการประเมินแบบสามร้อยหกสิบ หกสิบ องศา คือนักเรียนประเมินครูได้ ครูประเมินผอได้ พอนักเรียนประเมินครูได้เนี่ยก็จะทำให้คุณครูที่ สอนดีนะครับและสามารถออกแบบการเรียนรู้ที่เป็นการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนที่ดีเนี่ยก็จะสามารถก้าวหน้าทางอาชีพได้นี่อันที่สองอันที่สามนะครับผมคิดว่าก็ต้องมาคุยกันเรื่องค่าตอบแทนนะครับซึ่งสิ่งที่พรรคก้าวไกลประกาศไปแล้วนะครับคือในช่วงสิบปีแรกของการเป็นคุณครูเนี่ยเราเห็นว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันต่ำกว่าระดับที่ควรจะเป็นนะครับเราจะเพิ่มค่าตอบแทนของคุณครูในช่วงสิบปีแรกเนี่ยคุณครูใหม่ต้องมีค่าตอบแทนอย่างน้อย สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็อย่างที่สี่อย่างสุดท้ายครับคือเราจะให้คุณครูนั้นมีงบในการอบรมพัฒนาทักษะตนเองด้วยนะครับแทนที่จะเอางบอบรมคุณครูไปกระจุกที่ส่วนกลางที่กระทรวงศึกษาเราจะดึงตรงนั้นออกมานะครับเพื่อมากระจายให้โรงเรียนและคุณครูนั้นสามารถตัดสินใจเองได้ว่าจะใช้อบรมด้านไหนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพองบอบรมไปกระจุกที่ส่วนกลางเลยทำให้บางครั้งการการจัดการอบรมเนี่ยไม่ได้เป็นเป็นเป็นไปตามความต้องการของคุณครูนะครับอันนี้คือสี่อย่างก็คือลดภาระงานนะครับที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนการสอนอย่างที่สองคือปรับโครงสร้างเรื่องค่าตอบแทนนะครับอย่างที่สามคือรื้อการประเมินแล้วก็อย่างที่สี่คือดึงงบอบรมจากส่วนกลางมากระจายให้ครูกับโรงเรียนครับ
อ่า นี่ตอบทีเดียวสองคำถามเลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ